สวัสดีครับผมตาหนุ่มมาอีกแล้วนะครับผมวันนี้เล่นของใหญ่เลยครับ เล่นของใหญ่เลยนะครับผมวันนี้นะครับ ก็จัดมาอีกแล้วครับกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ MONO HALF CELL 540 วัตต์นะครับของยี่ห้อ BQ Solar นะครับผมเนาะ เล่นแผงใหญ่เลยนะ540 วัตต์นะครับใหญ่ นะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะนี่นะครับ ถ้าเทียบกับคนโอ้โหคนก็ แผงก็ ท่วมหัวนะครับผมเดี๋ยวกำลังแกะนะครับเพิ่งลงมาจากรถเลยสดๆร้อนๆนะครับผมเนาะ ตัวนี้ก็สั่งมาอีกแล้วนะครับเมียจะดุเมียจะด่าเมียจะว่ายังไงก็ แอบสั่งนะครับผมเนาะ ทำไงได้นะครับของมันชอบเนาะ ต้องไปให้สุดนะครับต้องไปให้สุดสุดตีนนะครับ ก็นี่นะครับ สั่งมาจาก Shopee เหมือนเดิมครับผม Shopee เหมือนเดิมนะ โค้ด รู้สึกจะใช้โค้ดนะครับโค้ด15 15นะครับผมเนาะ นะครับเดี๋ยวกำลังแกะนะครับขอเวลาแกะนิดนึงนะมันใหญ่นะครับใหญ่นะครับ เล่นของใหญ่ใจจะต้องนิ่งด้วยนะครับผมเนาะ เริ่มเล่น ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยใหญ่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยนะครับผมเนาะ คราวนี้เล่นใหญ่เลยนะครับ BQ 540 วัตต์นะครับผม BQ Solar นะครับผม นะครับเดี๋ยวกำลังแกะนะครับผมเนาะ นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะเกี่ยวกับตัวแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะยี่ห้อ BQ Solar นะครับผม เนาะมันเขียนว่าแผงโซลาร์เซลล์นะครับเป็น tier one นะตัวนี้นะครับ แผง tier one คือนะครับแผงโซลาร์เซลล์ที่ผลิตจาก ผู้ผลิต ผู้นำด้านโซลาร์เซลล์เช่น Jinko นะครับ Jinko Suntech Logic Risen นะครับ BQ Solar นะครับซึ่งเป็น แผงโซลาร์เซลล์นะครับ BQ Solar 340 วัตต์ 72 Full Cell Full Core 5 busbar 5 BB นะครับจัดเป็นแผง tier 1นะครับ เพราะแผงโซลาร์เซลล์ tier 1นะครับจะมีการทดสอบ ประสิทธิภาพก่อนออกจากโรงงานนะครับผมนี่คือจุดสำคัญเลยนะครับผมเนาะ แล้วมันก็จะ มีคำถามว่าอะไรคือแผงโซลาร์เซลล์ 5BB ถึง 9BB นะครับ 5BB ถึง 9BB หมายถึงนะครับ busbar ที่จะส่งกระแส มากถึง5ถึง5ถึง9แถวด้วยกันนะครับผมเนาะ ทำให้การกระจายกระแสไฟฟ้าได้ดีนะครับ ไม่ทำให้ busbar ร้อนเกินไปนะครับผมเนาะ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะ อ่ะแกะเรียบร้อยแล้วนะครับผม ฮะมีตำหนิพอ ฮะเดี๋ยวนะครับ มีตำหนิหรือเปล่านี่นะครับ นะครับแผงเป็นไรไหม นะครับผมอ๋อเป็นรอยนะครับ เป็นรอยน่าจะลบออกได้อยู่นะครับผมเนาะ โดยสภาพโดยรวมทั่วไปนะครับผมมีตัวโฟมด้วยนะครับ แผงนี้จะเป็นแผงใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะ ครับแผงนี้ก็ใหญ่ นะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูด้วยนะครับว่า นะครับแผงนี้ว่ามันกว้างเท่าไหร่สูงเท่าไหร่นะ ครับผมเนาะเดี๋ยวรายละเอียดลึกๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย คร่าวๆนะครับผมเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปแล้วกันนะครับคลิปนี้อาจจะมาเปิด กล่องนะครับเปิดให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ดู nameplate ข้างหลังนะครับว่า มัน ทั้งแรงดันทั้งกระแสมันเท่าไหร่นะตัวนี้นะครับ เนาะ นะครับผม โอ้โห นี่นะครับผม ด้านหลังนะ ด้านหลังก็โอเคนะครับผมเนาะ นี่นะครับเป็น half cell นะ นี่นะครับคนละฝั่งนะครับขั้วอยู่คนละฝั่งนะ ส่วน nameplate อยู่ด้านล่างนะครับผมจะต้องตั้ง เดี๋ยวขอเวลาตั้งขึ้นก่อนนะ นะครับตรงนี้ต้องใช้ ความระมัดระวังหน่อยนะครับผมเพราะแผงมันใหญ่นะตัวนี้แผงใหญ่ นะครับผมเนาะ นะครับมีรอยอะไรไหมเอ่ย ไม่มีรอยอะไรนะครับผม น่าจะผ่านอยู่นะให้ดูนะครับ nameplate นี่นะครับผมมองไม่เห็นนะ ครับผมประมาณนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวตั้งกันเลยครับผม ตั้งเลย เวลานี้ก็เป็นเวลาเลิกงานแล้วนะครับผมเนาะ มารีวิวมาแกะกล่อง นะครับเลิกงานแล้วนะครับ นะครับ ขออนุญาตนะครับไม่สุภาพนะเดี๋ยวถอด เสื้อด้วยนะครับผมเนาะ เดี๋ยวตรงนี้ก็น่าจะเป็นแค่รอยมือเฉยๆนะครับผม เดี๋ยวจะต้องหาอะไรมา ขัดออกสักนิดนึงนะครับผมเนาะ เดี๋ยวจะลองวัดกระแสคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะครับผมเนาะ พอดีว่าโทรศัพท์ก็ความกว้างไม่ถึงนะครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะ เดี๋ยวรายละเอียดลึกๆนะครับเดี๋ยวผมใช้ ตลับเมตรวัดให้ดูดีกว่าเนาะมันสูงเท่าไหร่นะนะครับเดี๋ยววัดให้ดูนะครับมันสูงเท่าไหร่นะ จากนู่นลงนี่เลยนะครับเท่าไหร่ครับ อะไรนะ2 เมตร เท่าไหร่
28
28 เมตรบ่
2 เมตร
2 เมตรพอดีบ่2 เมตร 20บ่
2 เมตร 28
2 เมตร 28โอ้โห2 เมตรกับอีก28 เซนเนาะ นี่นะครับผม2 เมตรกับอีก28 เซนนะความสูงนะครับความกว้าง เท่าไหร่ 114 ประมาณนี้นะครับ 114 เซน 110 114 เซนนะความกว้างนะครับผมเนาะ อันนี้เป็น mono นะครับ mono half cell นะ 540 วัตต์นะครับ เดี๋ยวจะลองวัด แรงดันแล้วก็กระแสดูนะครับผมอ่ะผมไม่รู้มันจะออกเท่าไหร่นะเพราะว่ามันจะ6 โมงแล้วนะครับผมเนาะ พอดีของมันมาค่ำนะครับ เดี๋ยววัดคร่าวๆดูก่อนนะครับผมแรงดันตอนนี้คือ 40 41 นะครับ ได้อยู่นะครับโอ้ ไม่มีตอนนี้คือไม่มีแดดเลยนะยังได้อยู่ 41.30 โวลต์นะครับผมเนาะถ้าแดดจัดๆนี่คือเดี๋ยวต้องมาวัดดูใหม่นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะวัดดูใหม่แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกรอบหนึ่งนะวันนี้มันทุลักทุเลเกินไปนะครับผมเนาะโอเคครับผม